สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ขนส่ง อำเภอหาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศขนส่งหาดใหญ่นะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จุดแรกที่เราจะพาทุกคนชมบรรยากาศนะครับ อันนี้คือเป็นจุดไฮไลท์เลย <laughs> ว่าถ้าใครมาจากต่างจังหวัดจะต้องมาลงตรงจุดนี้แน่นอนก็คือเป็นมินิบัสนะครับหาดใหญ่สนามบินนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นรถมินิบัส มีสองฝั่งก็คือจาก ขนส่งหาดใหญ่ไปที่สนามบิน หรือว่าจากสนามบินมาขนส่งหาดใหญ่นะครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่ราคา 60 บาทนะครับ ก็จะผ่านหลายจุดเหมือนกันเนาะหาดใหญ่สนามบินสถานีรถตู้ที่ว่าการอำเภอเซ็นทรัลหอนาฬิกา กิมหยง มหาวิทยาลัยสามแยกคอหงส์อะไรอย่างนี้นะครับ เยอะแยะมากมายนะ ถ้าใคร ยังไงก็นี่มีเบอร์ติดต่ออยู่นะ ถ้าแบบตรงสนามบินจะเป็น 0628158760 นะ ถ้าเป็นหาดใหญ่นะจะเป็น 0986738453 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานีรถนะครับ ไปชันชาลาที่ 1 จะเป็นหาดใหญ่กรุงเทพมหานครนะครับ อันนี้ไปกรุงเทพนะ หาดใหญ่กรุงเทพ มีหาดใหญ่กรุงเทพหาดใหญ่กรุงเทพอ๋อหาดใหญ่กรุงเทพหมดเลย อ๋อไปเดี๋ยวเราพาแบบไปเดินชมเล็กๆน้อยๆนะว่าแบบเขามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นบขส หาดใหญ่ภูเก็ตนะครับ มีหาดใหญ่ อ๋อมีหาดใหญ่ภูเก็ตนะครับ อันนี้หาดใหญ่ภูเก็ตนะครับ ก็คือซื้อตั๋วอยู่ด้านข้างนี้ได้เลยนะฮะชานชาลาหาดใหญ่ภูเก็ตอันนี้เป็นรถตู้ไปทุ่งสงนะครับ อันนี้เป็นพัทลุงนะครับชานชาลาพัทลุงหาดใหญ่พัทลุงนะฮะ เดี๋ยวเรามาเดินดูคือตอนนี้ฝนจะตกทุกคน <laughs> ชานชาลาหาดใหญ่ภูเก็ตนะครับครับ ชานชาลาหาดใหญ่ชุมพร เนี่ยถ้าสมมติว่าใครจะไปนะ อันนี้เป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ ก็จะมีแบบหลายที่นะ มี ไปพัทลุงนะครับ มีทะเลน้อยไปแม่จรี ห้วยลึกบางแก้ว เขาช่างอะไรอะช่างหล่นช่างอะไรสักอย่างหนึ่งมองไม่เห็นทุกคนสายตาสั้นมากเลยอะตอนนี้ตัวหนังสือแบบว่าแล้วก็จะมีไปแบบบันนังสตาดอกช้างเบตงทุ่งสงสนามอ๋อนี่ไงมีแบบว่า สนามบินสถานีขนส่งสนามบินอะไรนะฮะก็คือไปตรงนี้ได้ มาซื้อตั๋วตรงนี้ก็ได้เนี่ย60 บาทเหมือนกันนี่ภูเก็ตนะครับเนี่ยมีแบบว่าชุมพรภูเก็ตอะไรเงี้ยนะอันนี้คือชานชาลาที่ 9 นะครับ ก็จะเป็นหาดใหญ่เกาะสมุยอ๋อนี่ไง หาดใหญ่เกาะสมุยอุ้ยคือเอาจริงๆป่ะสถานีขนส่งหาดใหญ่ใหญ่มากเลย ใหญ่มากคือแบบว่าคนเยอะมากแล้วก็แบบ รถเยอะมากคือเดินทางน่าจะแบบว่าขนส่งทางภาคใต้เนาะอันนี้มินิบัสนะครับมินิบัสไปหาดใหญ่นครศรีเกาะสมุยนะครับนี่ถ้าใครจะไปเกาะสมุยมาลงที่หาดใหญ่แล้วไปเกาะสมุยก็ได้ <laughs> นครศรีหาดใหญ่อ๋ออันนี้ด่านนอกหาดใหญ่ภูเก็ตนะครับเนี่ยมีรอบ เดี๋ยวลองมาดูด้านนี้ อันนี้เกาะสมุยหาดใหญ่สุไหงโกลกรอบ 11 โมงกับ 3 ทุ่มครึ่งนะฮะ อ๋อเนี่ยเขามีแบบชันชลาหาดใหญ่ยะลานะครับสบายอยะลานะครับ ตรงนี้ ที่มีแบบไปหลายจุดเลยนะ อ๋อ นี่ชันชลาหาดใหญ่เกาะสมุย เป็นรถตู้หาดใหญ่สงขลา เนาะเนี่ยคือสามารถที่จะแบบมาเดินชมบรรยากาศได้เลย หรือว่ามาซื้อของได้เลยเนี่ย อันนี้สถานีขนส่ง อ๋อ อันนี้ชันชลาแจ้งเข้า นี่เราเดินแบบตามเลขเลยนะ อันนี้ชันชลาหาดใหญ่เบตงนะครับ เนี่ยมีแบบเยอะแยะหาดใหญ่ปากจ่านะครับ ปากรอ หาดใหญ่ตรังนะครับ ครับ อันนี้หาดใหญ่ตรัง แล้วก็มีเป็นหาดใหญ่สุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็มีชันชลาหาดใหญ่สุไหงโกรกนะครับ อยู่ฝั่งทางนี้ หาดใหญ่พัทลุงมอทักษิณป่าพยอมมีแบบเป็นรถตู้ได้ด้วยเนี่ย สามารถที่จะขึ้นรถตู้แล้วก็เดินทางได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปลองเดินดูด้านนี้ นี่ไงเขามีแบบว่าอู้เยอะแยะเลย ร้านนงร้านโนดแบบอะไรต่างๆนะ ราคาก็ไม่แพงประมาณ190ถึง200ประดังเบซา60 บาท นาทวี80 บาท วิ <laughs> น่าไปจังเลยอ่ะ เนี่ยหาดใหญ่ประดังเบซา ทุกคนหาดใหญ่ประดังเบซา อันนี้เป็นชันชลาหาดใหญ่ปัตตานีนะครับนี่เห็นไหม หาดใหญ่ปัตตานี โอ้ยเดี๋ยวเราลองสบ้าย้อย อ๋อปัตตานีหาดใหญ่กระบี่โอ้เดี๋ยวครั้งต่อไปแล้วก็จะไปกระบี่อยู่นะมอทักษิณป่าพยอมเนี่ยยาวไปถึงนี้เลยหาดใหญ่นาทวีด่านประกอบนะครับ อ๋อนี่ไงเขามีแบบว่าเยอะแยะเลย ไปยะลาก็ได้ยะลาอยู่ที่130 บาท นครศรี170นาทวีด่านประกอบ80ถึง120หาดใหญ่ภูเก็ตนะฮะ อ๋อมันจะมีแบบบางอันที่เขาจะแบบใส่ราคาไว้ให้เราอยู่เนาะ มาด้านนี้เป็นชันชลาหาดใหญ่ยะลา แล้วก็ตรงนั้นก็คือเป็นที่ฝากกระเป๋าแล้วก็เป็นห้องน้ำนะครับ อันนี้ประมาณนี้เอ๊ะที่นี่เขาไม่มีแบบว่าร้านอาหารเนาะอาจจะต้องแบบ ไปด้านนอกหรือเปล่า นี่อ๋ออันนี้เป็นแบบว่ารับฝากกระเป๋าสัมภาระที่ตกค้าง แล้วก็ห้องน้ำห้องสุขา อ๋อด้านหลัง นู่นที่พักมีอยู่ด้านหลังนะ ด้านหน้าก็มี เดี๋ยวพาแบบเดินดูวนๆ น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนที่อยู่บริเวณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งคาเฟ่ตรงนั้นกันแป๊บหนึ่งจริงๆอ่ะเรา จองรถไปแล้วนะฮะ รถที่จะเดินทางไป สถานที่ต่างๆเดี๋ยวลองพามาดูด้านหน้า อันนี้คือบริเวณด้านหน้าของ ขนส่งนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้ วิเซนทรัลเฟส รถน้อยรถกระป๋อ เนี่ยร้านของกินนะครับร้านของกินต่างๆเนี่ยยาวไปถึงนู่นเลยก็คือ มีเป็นของกินมีอะไรต่างๆเดี๋ยวเราเดินไปเดินดูตรงไหนดี จะต้องข้ามถนนไปดูฝั่งทางนู้นดีกว่าเนาะ นี่คือพาทุกคน <laughs> เอาจริงๆป่ะคือวันนี้ ทุกทีอ่ะอย่างไปจังหวัดอื่นเราจะไปถึงประมาณเที่ยงไปถึงบ่ายแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ขับรถเที่ยวแต่มาที่นี่คือเรามาถึงตอนนี้ 10 โมงเช้านะเราก็เลยมีเวลาเพราะว่าขับรถจากนี่ไป ที่เราจะไปเนี่ยน่าจะใช้ระยะเวลาไม่นานก็เลยบอกว่าเดินเล่นๆนี่ข้าวแกงอาหารตามสั่ง อันนี้ก็จะเป็นว่าอาหารแบบร้านอาหารมุสลิมนะฮะ เขาเขียนไว้ นี่ด้านนี้ก็จะมีร้านอาหารเอาส่วนว่าเป็นร้านอาหารมุสลิมหมดเลยเนาะ นี่ด้านหลัง อุ้ย มอเตอร์ไซค์เช่าอยู่ด้านหลัง <laughs> ไม่ใช่ว่าร้านที่เราจะเช่านั่นเหรอ คือยังไม่อยากเช่ายังไม่อยากไปร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ตอนนี้นะนู่นนู่นนู่นด้านนู้นก็มีแบบเยอะแยะเลยนู่นนู่นนู่น ไปเดี๋ยวเรา เดินพาไปดูด้านหลังด้วย ไปเดินเล่น พาเดินดูก่อน <laughs> อ๋ออันนี้คือเป็นโซนด้านหลังของขนส่งนะฮะ นี่ไงเนี่ยรถเช่าอยู่ด้านหลังนี้เลย อ๋อมอเตอร์ไซค์เช่า นี่อันนี้คือเป็นของหาดใหญ่ก้าวสบายนะครับมอเตอร์ไซค์เช่านะฮะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราจะจองไว้อีกที่หนึ่งนะ ก็น่าจะอยู่แถวๆใกล้ๆกันนี่แหละ นี่มีห้องพักอยู่ด้านหลังนะครับ ถ้าใครบอกว่าโอ้โหลมแรงมากทุกคนฝนกำลังจะตก นี่อันนี้คือห้องพักนะครับมีรถมอเตอร์ไซค์เช่าด้วยนะ จันทนีห้องพัก มอเตอร์ไซค์เช่าอันนี้คือของอะไรอะ รถมอเตอร์ไซค์เช่าไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวเดิน ขอเดินเดินแบบว่าดูบรรยากาศไปก่อนนะทุกคน เนี่ยร้านรับฝากจักรยานยนต์ <laughs> แล้วคือเราก็ถ่ายเราก็เดินถ่ายอย่างเงี้ยคนก็ให้ความสนใจในการที่จะ <laughs> เขาถ่ายอะไรเขาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแหละ <laughs> feel บอกว่า ไม่ค่อยมีคนถ่ายโอ้โหโอ้โหลมแรงมากโอ้โหจะเซหุยหุยจะปิวจะปิวนี่เป็นคนผอมไหม <laughs> ตัวผอมไงจะปิวจะปิวอุ้ยลมแรงจริงอ่ะ โอ้เนี่ยห้องพักเต็มเลยทุกคน ห้องพักร้านอาหารห้องเช่ารายวันรายเดือนอันนี้น้องบีมรถเช่า อันนี้มอเตอร์ไซค์เช่าเยอะแยะเลยเนี่ยมอเตอร์ไซค์เช่าอ่ะ ว้าว แล้วรถแบบว่าใหญ่ๆทั้งนั้นอ๋อนี่ อันนี้คืออ๋ออันนี้เป็นแบบว่าโฮสเทล อุ้ยมี มินิบิ๊กซีอยู่ด้านหลังด้วย วินมอเตอร์ไซค์ก็เยอะนี่มินิบิ๊กซีอยู่ตรงนี้ พาเดินเล่น อ๋อเนี่ยก็คือเดินลัดไปตรงนู้นได้ไปตรงนี้ได้ วิด้าน นี้ก็คือมีที่พักมีอะไรเต็มเลย อันนี้ก็เป็นที่พักมีแบบ หมูมีกรุ๊ปทัวร์มีแบบทริปเที่ยวอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ รับฝากของ ไป อุ้ยลมแรงมาก เดินเซเลย ข้าวต้มทรงเครื่องไก่ทอดนี่ไง ไก่ทอด ร้านอาหารเจยานะครับ อ๋อนี่ไงมอเตอร์ไซค์เช่าเรา แต่เรายังไม่เอาตอนนี้เรายังไม่ <laughs> เอาตอนนี้ เอาไหนอ่ะ เออนี่เขา ตั้งว่าเป็นแบบ มอเตอร์ไซค์เช่าแต่ว่าอยู่ตรงไหนไม่รู้อ๋อนั่นไงอยู่ตรงนี้ไงนี่ด้านหลัง ร้านอาหารฟาติฮะ อันนี้คือพาทุกคนเดินแบบ รอบเลย รอบ นี้เลยอุ๊ยมีแบบรถด้วยอ๋อจำหน่ายตั๋วรถทัวร์ปรับอากาศด้านหลังก็จะมีแบบเดินทางวันนี้กรุงเทพมหานครโคราชสระบุรีพัทยาชลบุรีอะไรเงี้ยรับจองตั๋วนะฮะ น้องบีมรถเช่านะฮะ อ๋อห้องพักมีรถเช่าโอ้รถเช่าเฮ้ยรถเช่าเยอะมากเลยทุกคนคือไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีรถเนาะ ด้านนู้นเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น อันนี้คือเดินรอบแล้วนะ อันนี้ก็รถเช่าอีกปะเนี่ย รถปรับอากาศ อ๋อเป็นรถตู้ปรับอากาศในการเดินทางไปสถานที่ต่างๆนี่เลย เมือง โอเคเดินรอบแล้ว เซเว่น เดี๋ยวไป นั่งคาเฟ่สักครู่ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเอารถเช่าด้านหลังนะเห็นร้านแล้วที่เราจองไว้ ตอนนี้10 โมงใช่ปะ 10:30 สักไม่เกินเที่ยงแล้วกันเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวนั่งพักตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งคือนอนน้อยอะ นอนน้อยมาแล้วก็นั่งรถมานั่งเครื่องมาชั่วโมงครึ่งนั่งรถมาอีกชั่วโมงหนึ่งตื่นตั้งแต่ตี 4ง่วงนอนมันไม่ใช่ง่วงนอนนะทุกคนพอมันนอนไม่พอแล้วมันนั่งรถตลอดเวลามันเลยทำให้แบบเรารู้สึกเวียนหัวเล็กน้อยนะเดี๋ยวไปดื่มเครื่องดื่มอะไรแบบว่า พักผ่อนให้มัน สบายสบายกันอุ้ยร้านไม่ใช่ดูตรงนี้ใหญ่จังไปเดี๋ยวเราเข้านี่ก็เข้าที่เดิมอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เรามาตอนแรกเห็นไหม เป็นรถเช่าเอ้ยรถไปขนส่ง เห็นแล้วว่าเราแบบจะมาตรงนี้แหละก็คือวันขากลับอะแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็นั่งรถ ไป รู้สึกว่าคาเฟ่ จะอยู่แถวนี้ เดี๋ยวขอเข้าคาเฟ่ก่อน <laughs> ไปดื่มอะไรแบบว่า เปรี้ยวๆก่อน ดื่มอะไรเปรี้ยวๆเท่ากับ กาแฟ กินกาแฟเยอะก็ไม่ดี นี่ไง คาเฟ่ ประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับ การพาเดินชมบรรยากาศนะครับ ก็ อันนี้คือเป็นขนส่งอำเภอหาดใหญ่นะครับ ก็จะมีหลาย ๆ ที่แล้วก็ส่วนเรื่องราคาต่างๆ เนี่ยคือก็ <laughs> ลองเช็คกับ สายรถที่เราจะไปนะ อันนี้คือพาเดินดูบรรยากาศคร่าวๆว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็บรรยากาศนี้เป็นอะไรมีร้านอะไรมีร้านรถเช่าอยู่ตรงช่วงบริเวณด้านไหนนะครับอุ้ยอันนี้เขามาจากมอ ไป เดี๋ยวเราไป คาเฟ่แล้วนะครับบายบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ